สวัสดีเจ้าเปื้อนๆ ป้าตรี Family เจ้า วันนี้ป้าตรีก็พาเปื้อนๆเข้าครัวแหมแล้วป้าตรีก็วันนี้ป้าตรีแกง แกงปี๋ป้าวเจ้า แกงปี๋ป้าวเพื่อนๆเหมาะขนาด แกงใส่กระดูกหมูอ่อนเนาะ อ๋อ แกงเมืองเมืองใส่ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูด ใส่หอมป้อมต้นหอมโรยหน้าเนาะ เหมาะขนาดเพื่อนๆโอ้ ใส่กระดูกหมูอ่อน ซี่โครงหมูเนาะ เหมาะขนาดแกงปี๋ป้าวเจ้า แกงปี๋ป้าววันนี้ มากินข้าวด้วยกันเจ้าเพื่อนๆ แกงปี๋ป้าวเจ้า เหมาะขนาด มากินข้าวด้วยกันเจ้า กินข้าวด้วยป้าตรีเพื่อนๆ หอมขนาดเลย แกงปี๋ป้าว บางบ้านบางตี้เปิ้นก็ฮ้อง ออกออกออกป้าว แต่บ้านป้าตรีเปิ้นฮ้องปี๋ป้าวเนาะ ปี๋ป้าว เหมาะขนาด เอาตีอ่อนๆ หอมหอม แกงเมืองเมือง ใส่ห่าใส่กะปิป้าตรีบ่กินเผ็ดเจ้า มันก็เลยพอสีจางๆเนาะป้าตรีบ่กินเผ็ด กินเผ็ดน้อยเจ้า ถ้าเปิ้นแล้วแต่ชอบเลย ถ้าเพื่อนๆกินเผ็ดก็เพิ่มพริกไป เพิ่มเครื่องไปแหมลำเจ้า แกงเมืองเมืองเนาะ แกงปี๋ป้าวเจ้า แกงเมืองเมืองเหมาะขนาดเลย อ่อนๆ ปี๋ป้าวอ่อนๆ ลำขนาดเลย เหมาะเหมาะเหมาะเจ้า มาเลยเจ้าเพื่อนๆ แกงปี๋ป้าวเจ้าวันนี้ แกงใส่ซี่โครงหมูเนาะ ลำลำเจ้า มากินข้าวด้วยกันเจ้าเพื่อนๆ เจ้าเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าตรีด้วยนะเจ้า ขอบคุณจะนักเจ้า สวัสดีเจ้า